ฝากกดไลค์กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชาสีดาชาแนลนำเด้อจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันในช่องมิชาสีดาชาแนลมาและจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาได้อจ้าเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่มิชากับยายสีดาพาพี่พาน้อง และเพื่อนๆมาเล่นหิมะจ้า มาเบิงหิมะนำกันเนาะจ้าเนาะซึ่งวิดีโอนี้เป็นวิดีโอต่อเนื่องจากวิดีโอที่แล้วที่ ยายสีดาพาพี่พาน้อง ไปย่างชมหิมะอยู่ที่สวนสาธารณะเนาะจ้ะเนาะแล้วเราก็เลยย่างมาเบิงหิมะต่อที่อ่าทุ่งนาจ้า แต่ว่าก่อนที่สิไปรับชมคลิปของเราโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเราสองคน แล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเราจ้า ไปจ้าไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า จ้า ตอนนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ได้มาถึงทุ่งนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ป๊าดเบิ่งดูจ้ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ เหลียวไปทางใดแนมไปทางใดสีขาวโพลนไปเบิดเลยจ้ะสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะจ้ะเนาะซึ่งเมื่อก่อนหม่องนี้ก็เป็นทุ่งข้าวสาลีเด้จ้ะแต่ว่าตอนนี้เบิ่งดูจ้ะเปลี่ยนเป็นสีขาวจ้า สวยงามมากๆเลยจ้า ทุ่งข้าวสาลีเปลี่ยนสีเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดูจ้ะ สวยงามมากๆเลยจ้ะ ซึ่งอ่าพ่อใหญ่มิชาก็บอกว่าความหนาของอ่าหิมะในตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ ประมาณ สิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวจ้า จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ หนึ่งองศาโดยประมาณเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็บ่ส่ำว่าหนาวเย็นพอปานใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเราก็สองคนก็ใส่เสื้อผ้าอย่างหนาที่อบอุ่นเนาะจ้ะเนาะ มีหนาวแหน่ก็ช่วงใบหน้าของเราเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นอุปสรรคในการชมความงามของหิมะของเราในมื้อนี้จ้า เบิ่งดูจ้ะพ่อแม่พี่น้องงามงามงามอีหลีงามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะ ทุ่งข้าวสาลีเปลี่ยนไปเนาะจ้ะเนาะ มองไปทางใดก็สีขาวสวยงามมากๆเลยจ้า จ้า หลังจากที่พ่อใหญ่มิชากับยายสีดาพากันย่างเบิ่งความงามของหิมะอยู่ในทุ่งนาได้กะประมาณหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาสองคนก็สิได้อวยคืนกลับบ้านแล้วจ้า เพราะว่าย่างจนว่าเมื่อยจนปวดขาแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้าสำหรับวิดีโอนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้า ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สาก่อน พบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้า สบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ